5 ข้อดีของ Mini MPV ที่หลายคนยังไม่เคยรู้ Mini MPV คืออะไรก่อน สวัสดีครับ มาพบกับก้าวอีกครั้งนะครับที่ Sumo Car ของเรานะครับ วันนี้ก้าวพารถที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้นะครับ เพราะ1เลยคือใกล้เทศกาลวันหยุดยาวเยอะแยะมากมาย 2 คือใกล้จะปีใหม่แล้วก็เอาเจ้า Mini MPV นะครับทั้ง 2 คันนะครับไม่ว่าจะเป็น Ertiga นะครับ Avanza 2 คันนี้เป็นรถยอดนิยมของ Sumo นะครับแล้วก็จะมาบอกเล่าถึงนะครับ 5 ข้อดีของ Mini MPV ที่หลายคนยังไม่เคยรู้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า เริ่มกันตั้งแต่ เรื่องของ Mini MPV คืออะไรก่อนนะครับก็คือ MPV เนี่ยแน่นอนว่าย่อมาจาก Multi Purpose นะครับVehicle นะครับก็คือรถ หลากหลายวัตถุประสงค์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วว่ามันใช้งานได้ทั้งแบบโดยสารเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าขนของขนย้ายต่างๆนะครับพ่อค้าแม่ขายก็ใช้ได้นะครับเรียกว่าหลากหลายรูปแบบหลากหลายงานที่เราจะใช้งานเขาเลยส่วนคำว่าเป็น Mini MPV เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็น MPV ที่ ย่อขนาดลงมานั่นเองนะครับก็แน่นอนละหลักๆที่เราเห็นส่วนมากก็จะเป็นAvanza นะครับ Ertiga Sienta Freed อันนี้ก้าวก็นับนะว่าเป็น Mini MPV ก็พวกนี้นะครับก็จะเป็นรถในกลุ่มนี้รูปทรงหลักๆ ก็จะเห็นหลักๆ เลยก็คือรถจะออกเป็นคล้ายๆ ทรงกล่องหน่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มีส่วนใหญ่แล้ว Mini MPV นะครับจะเป็นเบาะที่เป็น 3 แถว 3 ตอน 7 ที่นั่งนะครับอันนี้ก็แน่นอนว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับอย่างที่บอกก็คือส่วนมากพับเบาะได้อะไรได้ นั่งได้ 7 คนอีกก็แน่นอนขนคนขนของได้สบาย ทีนี้มาดูนะครับ 5 ข้อดีของ Mini MPV กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างที่ก้าวมองว่าน่าสนใจนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย Mini MPV นะครับใช้งานได้ทุกวัน ทุกคนก็จะงงเอ๊ะทำไมแล้วรถรุ่นอื่นใช้งานไม่ได้ทุกวันหรือยังไงนะครับเพราะถ้าเรามองภาพกันนะครับรถที่เป็นรถในกลุ่มครอบครัวรถที่เป็นรถไซส์ใหญ่ขนของได้ส่วนมากเนี่ยเครื่องค่อนข้างใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซิน 2,000 2,400 2,700 หรือเป็นดีเซลขนาด 2,500 3,000 แน่นอนว่าถ้าเราใช้ในเมืองรถติดๆเปลืองน้ำมันแน่นอนนะครับหลายๆคนก็ไม่อยากที่จะเอารถใหญ่ออกไปทำงาน ไม่อยากเอารถใหญ่ไปใช้วิ่งในเมือง ส่วนมากคนที่มีรถใหญ่ก็อาจจะมีรถเล็กๆไว้สักคันหนึ่งไว้วิ่งในเมือง หรือแม้กระทั่งมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอยู่ที่บ้านก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นรถคันนี้นะครับถ้าอย่างเป็น Ertiga อย่างเป็น Avanza แน่นอนเครื่องมัน 1,500 ซีซีก็ไซส์เดียวกับรถที่เป็นรถเก๋งแน่นอนนะครับความประหยัดก็ได้ใช้งานได้ทุกวันแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับในเมืองคือรถไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปก็เข้าออกง่ายสะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับ MPV เป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์รถคันเดียวไปได้ทั้งครอบครัว เพราะว่าด้วยตัวที่เป็น MPV เนาะก็จะมีหลากหลายจุดประสงค์อย่างที่ก้าวบอกรถเนี่ยที่ได้มานะครับส่วนมากก็จะเป็นรถเบาะที่เป็น 3 ตอนนะครับก็คือฝั่งคนขับผู้โดยสารด้านข้าง ผู้โดยสารตอนที่2นะครับแล้วก็ส่วนฝาท้ายนะครับด้านหลังส่วนในฝาท้ายเองเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งเป็นโซนที่ 3 หรือเราจะพับนะครับเพื่อ เก็บของ หรือพับเบาะหน้าก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ก้าวบอกเป็นเด็กเล็กเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับหรือว่าเราจะใช้เก็บของก็สบายๆนะครับก็เรียกว่าคันเดียวเที่ยวได้ทั้งครอบครัวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ขนคนขนของหรือแม้แต่มีสัตว์เลี้ยงนะครับรถกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะบรรทุกนะครับทุกคนในครอบครัวไปได้ด้วยรถคันเดียวนะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อที่2ครับ ข้อที่3นะครับ ด้วยความที่เป็นรถเครื่อง 1,500 นะครับ cc ไม่เกิน 7 ที่นั่งแน่นอนว่าอัตราค่าภาษีก็อยู่ระดับเดียวกับรถเก๋งที่คุณนะครับที่รถโดยทั่วไปในประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้นะครับจ่ายอัตราภาษีเดียวกันคือถ้ายิ่งเป็นรถมือ2แล้วเนี่ยส่วนมากที่ทางซูโม่เราต่อภาษีนะครับก็จะอยู่ประมาณ 1,000 1,200 แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีนะครับส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้ก็เท่ากับว่าภาษีต่อปีเนี่ยค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับรถที่เป็นรถกลุ่มใหญ่นะครับรถตู้รถอะไรพวกนี้นะครับรถกระบะ4ประตูอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะได้ภาษีที่ถูกลงหน่อยนะครับก็เรื่องของค่าประกันนะครับอัตราในส่วนของประกันรถยนต์เนี่ยประกันภัยนะครับก็จะถามว่าเทียบกับรถเก๋งขนาด5ที่นั่งไหมก็คงจะขยับขึ้นมาหน่อยนึงแต่ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงมากอย่างที่ก้าวบอกอันนี้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายรายปีไปได้เยอะนะครับอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับสายประหยัดครับ ส่วนข้อดีในข้อที่4นะครับค่าบำรุงรักษาเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับเดียวกับรถเก๋งทั่วไปเลยนะครับเพราะว่ารถ MPV แน่นอนว่าพื้นฐานเนี่ยโดยเครื่องยนต์เนี่ยจะมากับรถเก๋งในค่ายนั้นๆอะไหล่ต่างๆนะครับก็จะอิงจากรถเก๋งในค่ายเดียวกันได้ทั้งหมดเลยซึ่งการดูแลรักษาแน่นอนว่ารถเก๋งดูแลง่ายแค่ไหนตัวนี้ก็ไม่ต่างกันมากครับสามารถที่จะใช้งานอะไหล่หลายๆอย่างร่วมกันได้นะครับยกเว้นแค่ส่วนของ part ของ รอบตัวรถเท่านั้นเองแต่ส่วนอะไหล่เครื่องยนต์อะไหล่ช่วงล่างนะครับส่วนมากก็จะใช้ในลักษณะเดียวกันทำให้ลูกค้าดูแลรักษาง่ายเหมือนรถเก๋งครับ ว้าว ข้อสุดท้ายนะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถที่อเนกประสงค์ระดับนี้นะครับถ้าลูกค้าคิดว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเทียบกับรถที่เป็นกลุ่มใหญ่คันใหญ่นะครับแน่นอนว่าถ้าเราเทียบกับรถกลุ่มนั้นเนี่ยจะใช้เงินค่อนข้างสูงคือเริ่มต้นนะครับเอาดูง่ายๆนะครับสไตล์เนี่ยสไตล์ MPV สไตล์PPV เนาะนะครับเราก็เริ่มกันหลักล้านแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เป็น Mini MPV นะครับถ้าเทียบกับรถป้ายแดงนะเอาราคาป้ายแดงกันก่อนนะครับป้ายแดงเราเริ่มต้นกันที่6ถึง8 6แสนกว่าถึง8แสนราคานี้ลูกค้าเป็นเจ้าของความอเนกประสงค์ระดับนี้ได้แล้วแต่ถ้าลูกค้าเป็น กำลังมองหารถมือ2หรือกำลังดูรถที่ Sumo Car อยู่นะครับต้องบอกเลยว่ายอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถในกลุ่มนี้นะครับ 5,000 ถึง 6,000 บาท ลูกค้าก็สามารถได้ความอเนกประสงค์ระดับนี้นะครับความพรีเมียมระดับนี้ได้เลยนะครับกับรถที่เป็น Mini MPV นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับรถยนต์ที่น่าเล่นน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของเรานะครับของ Sumo Car นะครับไม่ว่าจะเป็น Ertiga นะครับ Avanza หรือ Mini MPV อื่นๆนะครับที่ Sumo Car เรามีอยู่นะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีครอบครัวคนที่ทำค้าขายนะครับหรือคนที่อยากใช้งานในลักษณะที่ว่าเอ้ยวันนี้เรากับแฟน2คนแต่ในอนาคตเราอยากต่อยอดธุรกิจเราอยากมีครอบครัวอันเนี้ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับอย่างที่ก้าวบอกยอดผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 นะครับเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทนะครับกู้คนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับแต่ถ้ามีเครดิตด้วยนะครับฟรีดาวออกรถได้แน่นอนนะครับมาที่ซูโม่นะครับแต่อย่าลืมนะครับ Sumo Car ของเรานะครับมีนอกเหนือจากคันนี้นะครับเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า100คันมีสถาบันการเงินกว่า10สถาบันรอให้บริการท่านอยู่นะครับถ้าใครกำลังมองหารถนะครับแวะมาที่ Sumo Car ของเราก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่ Sumo Car ครับหารถสวยโมช่วยได้วันนี้ก้าวไปแล้วครับผมสวัสดีครับ